เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับจะเป็นหนึ่งในการกระตุ้นการเรียนรู้และช่วยให้นักเรียนเกิดไอเดียในการทำโครงงานวิจัย ซึ่งที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ก็ได้ให้ความสำคัญทางด้านนี้ เราจะไปติดตามจากรายงานครับ
อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยอย่างเครื่อง Scanning Electron Microscope นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทั่วไป และในเครื่องนี้มีความพิเศษก็คือสามารถขยายได้ถึง 10,000 เท่า ถ้าเทียบกับกล้องจุลทรรศน์ทั่วไป และมีราคามากกว่า 7 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
นับเป็นโรงเรียนแห่งเดียวของไทยที่มีอุปกรณ์ตัวนี้ครับ นักเรียนได้ทำโครงงานหลากหลาย เช่นนำใบข้าวมาส่องก็จะทราบส่วนต่างๆ ได้ละเอียดลึกซึ้ง
จริงๆ อย่างตัวนี้เรียกว่า scanning electron microscope ใช่ไหมครับ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่สามารถ ดู อนุภาคหรือดูสารต่างๆ ที่มีขนาดเล็กมากๆได้นะครับ ซึ่งตาเราเนี่ย ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วอันนี้มันจะแตกต่างจากที่เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงปกตินะครับ เนื่องจากว่ามันมีกำลังขยายที่สูงกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อทางพวก material science ทาง chemistry แล้วก็ทาง biology
ตัว scanning electron microscope ที่มองเห็นได้แบบลึกๆอย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้ใช้มาก่อน ไม่เคยเห็นเครื่องจริงมาก่อนด้วยซ้ำก็รู้สึกว่า เออ ได้มาลองเห็นของจริงได้ลองใช้ได้ลองอะไรมันก็ดูดีอะครับ
เครื่องพิมพ์สามมิติก็กำลังเป็นที่นิยมทั้งผลิตชิ้นงานเล็กและใหญ่ ที่ในจีนผลิตทั้งรถยนต์และบ้าน นับว่ามีบทบาทมากขึ้นในหลาย ๆ สายงาน เช่นการออกแบบ วิศวกรรม การแพทย์ ไปจนถึงวิทยาการอวกาศและการบิน และในส่วนนี้ก็เป็นชิ้นงานของเด็กกำเนิดวิทย์ที่ผลิตขึ้นในวันไหว้ครูครับ
เครื่องปริ้นเนี่ยสามารถที่จะปริ้นออกมาให้สามารถได้เห็นรูปร่างที่แท้จริงนะครับ โดยทางเราเนี่ยทางครูเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมนะครับเป็นรูปสามมิติขึ้นมา โดยมีสเกลมีขนาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายปกติเนี่ยถ้าเราปริ้น ส่งเครื่องปริ้นธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกระดาษเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับก็เป็นแค่ 2D แต่พอเรามีเครื่องปริ้น 3D ให้นักเรียนได้ใช้เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะมองเห็น3มิติได้ทุกด้านเลย นะครับ ก็ ทางครูก็จะมีการสอนในเรื่องของการเขียนซอฟต์แวร์ โดยการใช้โปรแกรมนะครับ เขียนมาเป็นรูปร่าง 3D เสร็จปุ๊บเราก็เซฟแปลงไฟล์ แล้วก็มาเข้าโปรแกรมเพื่อที่จะสั่งเครื่องปริ้น 3D นี้ทำงาน ออกมาเป็นรูปร่างตามที่เรา เขียนมาตั้งแต่ในโปรแกรมตั้งแต่ตอนแรกครับผม
เครื่องมือวิทยาศาสตร์ผสมเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะส่งเสริมการศึกษา เกิดการค้นคว้าวิจัยที่จะช่วยพัฒนาคน และคนก็จะสร้างงานวิจัย ที่จะก่อให้เกิดความสามารถในการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ทีมข่าวสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยก็จะช่วยให้การเรียนรู้ก้าวไกล แล้วก็ล้ำหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ